เอาละครับผมเรามาพูดเรื่องที่สำคัญที่สุดในคลิปนี้นะครับก็คือเรื่อง performance นั่นเองนะครับระหว่าง สอง รุ่นนี้นะครับผมคราวนี้ใน performance ที่มันแตกต่างกันจริงๆแล้วนะครับที่เห็นผลได้อย่างจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเรื่องการตัดต่อวิดีโอนะครับหรือนะครับโปรแกรมต่างๆที่ใช้กราฟิกเป็นหลักนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการ สาม ดี rendering นะครับผมหรือการตัดต่อวิดีโอเองก็ตามนะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นการตัดแต่งรูปธรรมดาใน Photoshop อะไรนะครับผมที่เขาใช้ ซี พี ยู เนี่ยความแตกต่างมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับผมซึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะลงลึกใน detail อีกทีนึงแล้วกันนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนตัดต่อวิดีโอนะครับผมคุณเป็นยูทูบเบอร์นะครับคุณต้องการที่จะทำวิดีโอต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการถ่าย pre-wedding นะครับผมถ่ายอีเวนต์อะไรต่างๆนะครับการตัดต่อวิดีโอโดยใช้ MacBook พวกนี้นะครับผมผ่านการใช้โปรแกรม Final Cut นะครับหรือ DaVinci Resolve เองก็ตามเนี่ยผมต้องบอกว่านะครับผม MacbookPro ตัวท็อปนะครับผมเป็น Thunderbolt สี่ port เนี่ยมีความแรงมากกว่านะครับผม MacbookPro รุ่น Thunderbolt สอง port เนี่ยเต็มๆเลยนะครับสองเท่านะครับผมหมายความว่านะครับผมไม่ว่าจะเป็นการ stabilization นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการแบบว่าตัดต่อวิดีโอแบบ โฟร์ เค นะครับผม render แข่งกันออกมานะครับไม่ว่าจะใช้ codec ไหนก็ตามนะครับผม เอช สองหกสี่ หรือ เอช สองหกห้า ก็ตามอะไรพวกนี้นะครับผมความแตกต่างระหว่าง สอง รุ่นนี้จะอยู่ที่ประมาณ สอง เท่าเต็มๆเลยนะครับผมอันนี้ผมลองกับกล้องหลายรุ่นแล้วด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกล้องตัวที่ผมใช้นะครับผม Sony เอ เซเว่น Mark ทรี นะครับผม Panasonic เอส วัน เอช นะครับผมหรือ Nikon ซี หก ก็ตามนะครับผมการถ่ายวิดีโอออกมานะครับในหลายๆ bitrate เนี่ยเรียกได้ว่านะครับความต่างระหว่าง สอง รุ่นเนี่ย render กันเห็นอย่างชัดเจนนะครับคือ สอง เท่านะครับยิ่งนะครับคนที่ใช้โปรแกรมฟรีอย่าง DaVinci Resolve นะครับผมก็ต้องยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับว่าหลายๆ test แล้วนะครับผมถ้าเกิดคุณนับการ render อย่างเดียวนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้นับการ stabilize นะครับผมถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้นับการ mask หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมถ้าเกิดว่านับการ render อย่างเดียวเนี่ยผมต้องยอมรับว่านะครับผม DaVinci Resolve เนี่ยสามารถทำได้เร็วกว่านะครับผมประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยด้วยนะครับผมก็เรียกได้ว่านะครับผมคนที่ต้องการที่จะใช้โปรแกรมฟรีนะครับผมหรือต้องการที่จะเริ่มเรียนตัดต่อวิดีโอต่างๆนะครับผมโดยไม่ต้องแบบเสียเงินอะไรเยอะแยะเนี่ย DaVinci Resolve เนี่ยเป็น choice ที่ดีนะครับผมคราวนี้นะครับผมมาเป็นเรื่องรูปภาพบ้างนะครับถ้าเกิดว่าคุณเอารูปภาพที่เมกะพิกเซลไม่ค่อยเยอะนะครับผมประมาณ ยี่สิบสี่ เมกะพิกเซลอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมคุณอาจจะไม่เห็นผลต่างขนาดนั้นนะครับผมอาจจะเห็นแหละครับผมแต่ก็ไม่ได้แบบว่ารู้สึกได้ว่ามันโอ้โหมันต่างขนาดนั้นนะครับแต่ว่านะครับผมถ้าเกิดว่าคุณใช้กล้องที่มีเมกะพิกเซลสูงขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็น เอ เซเว่น อาร์ Mark ทรี นะครับผม ซี เจ็ด นะครับผมหรือว่าจะเป็น เอ เซเว่น อาร์ Mark โฟร์ เองก็ตามอะไรพวกนี้นะครับผมอย่างไฟล์รูปที่ผมใช้ test นะครับผมจะเป็นไฟล์รูปของทั้งสองกล้องนะครับก็คือ เอ เซเว่น อาร์ Mark ทรี กับ เอ เซเว่น อาร์ Mark โฟร์ นะครับผมซึ่ง สอง ตัวนี้เนี่ยมีเมกะพิกเซลอยู่ที่ สี่สิบ และ หกสิบ ตามลำดับนะครับผมขนาดของไฟล์เนี่ยมันก็จะยิ่งใหญ่ขึ้นมากๆเลยนะครับซึ่งนะครับผมยิ่งขนาดไฟล์ใหญ่เท่าไหร่นะครับผมยิ่งขนาดไฟล์มันโอ้โหมาหือมาเท่าไหร่เนี่ยมันก็ยิ่งสร้างผลต่างระหว่างการ export ออกมาได้เห็นได้ชัดมากขึ้นนะครับผมคราวนี้ถ้าเกิดว่าคุณพูดถึงความสุดของมันนะครับว่าเอ้ยผมเอาไฟล์ของ เอ เซเว่น อาร์ Mark โฟร์ มาเนี่ยไฟล์นึงเนี่ยมันใหญ่มากเลยนะครับผมเอาเข้าไปใน Lightroom ปุ๊บนะครับแล้วก็ export ออกมาเนี่ยจาก raw file เป็น JPEG ธรรมดา Quality ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมความแตกต่างของสองรุ่นนี้นะครับผมจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณ export เป็นร้อยๆรูปเนี่ยก็อีกเรื่องนึงแล้วนะครับผมอันนี้เนี่ยผมลองแค่ประมาณร้อยรูปก่อนแล้วกันนะครับผมผมไม่อยากไปไกลจนกระทั่งแบบโอ้โหสองร้อย สามร้อยรูปอะไรเงี้ยมันจะใช้เวลานานเกินไปนะครับผมแต่ว่า ร้อยรูปเนี่ยก็เห็น result กันแล้วนะครับว่ามันแตกต่างอะไรขนาดไหนบ้างนะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับผมถ้าเกิดคุณเป็น photographer จ๋าๆเลยอะไรเงี้ยการอัปเกรดอันนี้ก็อาจจะไม่ได้คุ้มค่าสำหรับคุณเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่ามันใช้ได้แค่ ซี พี ยู นะครับผมสิ่งที่ MacbookPro สิบสาม นิ้ว สองพันยี่สิบ นะครับผม Thunderbolt สี่ Port เนี่ยมีเหนือกว่าจริงๆก็คือเรื่องกราฟิกล้วนๆเลยนะครับผมนอกนั้นไม่ได้มีอะไรใหม่นะครับผมต้องขอโน้ตหน่อยนะครับว่าสเปคของ MacbookPro สองพันยี่สิบ นะครับผมที่มี Thunderbolt สอง Port เนี่ยนะครับผมถามว่าที่คุณเห็นสเปคมานะครับผมมันเป็น Intel Generation ที่ แปด นะครับผมซึ่งเป็นตัวเดียวกับตัวที่แล้วนะครับผมมีอะไรหลายๆอย่างเหมือนกันอะไรเงี้ยเนี่ยมันมีความแตกต่างอะไรกันไหมนะครับผมซึ่งก็ต้องบอกกันตามตรงนะครับว่าชิปถึงแม้ว่าจะเป็นตัวเดิมก็จริงนะครับผม ซี พี ยู ตัวเดิมนะครับแต่ว่านะครับมันมีการจูนอะไรมาใหม่นะครับผมทาง Apple มีการจูนเข้าไปใหม่อะไรพวกนี้นะครับผมมีการจูน Optimize ต่างๆนะครับผมทำให้มันมี clock speed ที่แรงขึ้นนะครับแต่ว่าร้อนขึ้นนิดเดียวอะไรประมาณนี้นะครับจากตัวที่แล้วครับซึ่งส่งผลให้มันแรงขึ้นกว่าปี สองพันสิบเก้า นะครับผมประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมชิปตัวเดียวกันในตัวเดียวกันหมดเลยนะครับผมแต่แรงกว่านะครับคราวนี้ถ้าเกิดคุณทำงานเรื่องกราฟิกอะไรต่างๆนะครับผมก็ต้องยอมรับว่าถึงแม้นะครับว่าคุณจะประหยัดเงินยังไงก็ตามนะครับผมคุณเลือกที่จะเอ่อเอารุ่นถูกนะครับผมแล้วคุณก็อัพแรมอัพ storage อัพอะไรไปนะครับผม ส่วนตัวผมมองว่านะครับราคา result ออกมาแล้วเนี่ยมันไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับผมถ้าเกิดคุณเทียบกับรุ่นท็อปนะซื้อรุ่นท็อปไปเลยดีกว่านะครับคุณได้แรมแบบใหม่นะครับผมแรม ดี ดี อาร์ โฟร์ ตัวใหม่แรงกว่านะครับผมเร็วกว่าอะไรพวกนี้นะครับเหมาะกับการทำงานวิดีโออย่างยิ่งเลยนะครับผมมี สิบหก กิกด้วยนะครับรวมถึง เอส เอส ดี เนี่ยยังมี ห้าร้อยสิบสอง กิกเป็นตัวเริ่มต้นด้วยนะครับคุณไม่ต้องทำอะไรมากมายเลยเข้าใจไหมครับผมถ้าเกิดคุณทำงานเรื่องกราฟิกเนี่ยยังไงก็ Thunderbolt สี่ Port คุ้มกว่ามากๆเลยต้องบอกงี้นะครับผมซึ่งนะครับผมถ้าเกิดคุณพูดถึงเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่อง performance นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเออพัดลมมันยังไงบ้างพี่นะครับผมตัว Thunderbolt สอง Port เนี่ยจะมีพัดลมอยู่ตัวเดียวนะครับผม Thunderbolt สี่ Port จะมีพัดลมอยู่ สอง ตัวนะครับอย่างไรก็ดีนะครับสองตัวนี้นะครับผมอุณหภูมิเนี่ยมันจะใกล้ๆกันนะครับผมแต่ว่าอุณหภูมิของ Thunderbolt สอง Port เนี่ยจะร้อนง่ายกว่านะครับผมและความที่มันมีพัดลมตัวเดียวเนี่ยพัดลมก็จะหมุนแรงกว่านะครับผมส่งผลให้มันจะมีความดังของเครื่องมากกว่านั่นเองนะครับผม Thunderbolt สี่ Port เนี่ยถามว่าร้อนเหมือนกันไหมร้อนเหมือนกันนะครับผมแต่ว่านะครับมันสามารถระบายอากาศได้ดีกว่านะครับส่งผลให้ถึงแม้ว่ามันจะร้อนเนี่ยแต่ว่าเครื่องมันเงียบกว่านะครับผมซึ่งนะครับผมความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งแล้วนะครับที่หลายๆคนจะรู้สึกได้นะครับก็คือเรื่องลำโพงนะครับระหว่างรุ่นท็อปกับรุ่นธรรมดานะครับผมคราวนี้เนี่ยไอ้ลำโพงเนี่ยผมไม่มั่นใจว่าแต่ละคนใช้อะไรยังไงนะครับผมบางคนใช้หูฟังอยู่แล้วบางคนใช้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยมีความแตกต่างเท่าไหร่นะครับผมแต่ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องลำโพงแล้วนะครับผมรุ่นท็อปเนี่ยจะมีเบสที่ดังกว่านะครับผมเสียงโดยรวมดีกว่านะครับผม range ของเสียงเนี่ยเยอะกว่านะครับผมความทุ้มอะไรต่างๆเนี่ยเยอะกว่านะครับหมายความว่านะครับลำโพงของรุ่นท็อปเนี่ยจะดีกว่ารุ่นธรรมดาในทุกๆด้านนะครับผมในโมเดลนี้นะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามันแล้วแต่คนใช้นะครับผมบางคนต้องการตัดต่อวิดีโอแบบจริงจังอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้แบบว่าใช้ speaker อยู่แล้วนะครับผมก็ใช้ headphone ส่วนใหญ่อะไรเงี้ยก็แล้วแต่การใช้งานของแต่ละคนไปนะครับบางคนก็อาจจะมองว่ามันไม่ใช่ big deal อะไรนะครับผมส่วนเรื่องคีย์บอร์ดเรื่องเว็บแคมเรื่องหน้าจออะไรพวกนี้นะครับผมเรียกได้ว่าเหมือนเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะครับผมคีย์บอร์ดก็มีการอัปเดตมาจากตัวเก่านะครับผมตัวเก่าใช้ Butterfly Switch นะครับผม สองพันสิบเก้า เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่ารุ่นเก่าอย่างปี สองพันสิบเก้า เนี่ยผมไม่แนะนำให้คุณซื้อในทุกกรณีแล้วนะครับผมในปี สองพันยี่สิบ นี้นะครับเพราะหนึ่งนะครับ เอ่อ performance per dollar มันเนี่ยไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่แล้วนะครับถ้าเกิดคุณเทียบกับตัวใหม่นะครับผมอีกอย่างนึงก็คือว่ารุ่นท็อปนะครับผม MacbookPro สองพันยี่สิบ Thunderbolt สี่ port รุ่นท็อปเนี่ยมัน performance per dollar มันน่ากลัวเหมือนกันนะครับผมถ้าเกิดคุณพูดถึงการตัดต่อวิดีโอนะครับถ้าเกิดว่าคุณเอามาทำงานเอกสารนะครับเปิด task ธรรมดานะครับผมตัดแต่งรูปอะไรง่ายๆนะครับผมตัดแต่งรูปใน Photoshop นะครับผมตัดแต่งรูปใน Lightroom อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมไม่ได้ใช้เอฟเฟกใน Photoshop เยอะอะไรเงี้ยจะไม่เห็นผลต่างเลยนะครับผมระหว่าง สอง รุ่นนี้นะครับการกระตุกการอะไรเนี่ยไม่มีผลต่างเลยจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นท็อปกับรุ่นธรรมดานะครับผมต้องบอกอย่างนี้นะแต่พอเข้าถึงเรื่องกราฟิกปุ๊บนะครับผมรุ่นท็อปเนี่ยทำมาได้อย่างดีมากนะครับและผมมองว่านะครับผมการจ่ายเงินเพิ่มอีกนิดนึงนะครับเพื่อจะได้ storage มากขึ้นนะครับเพื่อจะได้แรมมากขึ้นนะครับแล้วก็ performance เนี่ยในการตัดต่อวิดีโอเร็วถึง สอง เท่านะครับผมมันประหยัดเวลาได้เยอะมากๆนะครับผมเทียบกับเงินที่คุณต้องเสียไปนะครับผมผมบอกงี้เลยนะครับก็ต้องบอกกันตามตรงว่านะครับผม MacbookPro สองพันสิบเก้า เนี่ยเป็นตัวที่ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ในเวลานี้แล้วนะครับผมก็ถ้าเกิดจะซื้อก็ซื้อปีนี้ดีกว่านะครับสองพันยี่สิบ นะครับเรื่องถัดมานะครับผมเป็นเรื่องของแบตเตอรี่นะครับก็ต้องยอมรับว่านะครับผมจากรุ่นที่แล้วนะครับปี สองพันสิบเก้า เนี่ย Apple notice ว่านะครับไอ้ MacbookPro สองพันสิบเก้า ที่เป็น Thunderbolt สอง port นะครับผมมีแบตเตอรี่ที่อึดกว่า MacbookAir นะครับผมซึ่งมันสร้างความงงงวยมากเลยนะครับสำหรับหลายๆคนครับคราวนี้เขาก็เลยจูน ซี พี ยู นะครับผมให้มันกินไฟมากขึ้นนะครับผมให้มันมี clock speed มากขึ้นนะครับส่งผลให้มันกินแบตมากขึ้นนะครับผมคราวนี้เนี่ยแบตเนี่ยมันก็จะใกล้ๆเคียงกับ MacbookAir นะครับผมแต่ก็ไม่ใช่แบบว่าทิ้งห่างอะไรขนาดนั้นแล้วนะครับผมในการทำงานหนักๆเนาะเรียกว่าใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับระหว่าง MacbookPro ปีนี้นะครับผม สองพันยี่สิบ กับ MacbookAir สองพันยี่สิบ เนี่ยแบตเตอรี่ใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการดูหนังธรรมดานะครับหรือว่าทำงานแบบ Final Cut Pro ตัดต่อวิดีโอก็ตามนะครับผมความแตกต่างระหว่างแบตนะครับผมทั้งสามรุ่นเนี่ยเอ่อเรียกได้ว่ามันไม่ค่อยมีความนัยสำคัญเท่าไหร่นะครับผมอาจจะเป็นแค่ สิบ นาที สิบห้า นาทีนะครับผมไม่ได้แบบถึงแบบเป็นประมาณชั่วโมงหนึ่งอย่างที่เคยเป็นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรุ่นท็อปหรือรุ่น base ก็ตามนะครับผมแบตเตอรี่เนี่ยโอเคมากๆเลยต้องบอกอย่างนี้นะครับระหว่าง สอง รุ่นนี้นะครับผมเอาละครับผมเราก็มาสู่คำถามที่สำคัญที่สุดในคลิปนี้นะครับว่าพี่ผมทำงานอย่างนี้ผมทำงานแบบนี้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 เนี่ยผมควรจะเลือกตัวไหนดีนะครับผมอ่ะเรามาเริ่มต้นกันที่การการทำงานกราฟิกอย่างที่ผมว่าไปนะครับผมอะไรทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับกราฟิกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อวิดีโอนะครับผมการ ทรี ดี Rendering อะไรพวกนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าคุณรู้นะครับผมว่าโปรแกรมที่คุณใช้เนี่ยมันมีการดึง จี พี ยู มาใช้งานเยอะมากๆนะครับผมมีการทำงานโดย require จี พี ยู เยอะมากๆนะครับผมยังไงนะครับคุณไปรุ่นท็อปเลยดีกว่านะครับมันคุ้มค่ากว่ามากๆนะครับผมในทุกกรณีครับเพราะว่าการกราฟิกของมันเนี่ยถึงแม้นะครับ benchmark อะไรออกมาหลายๆอย่างนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Geekbench นะครับผม OpenCL อะไรต่างๆเนี่ยความต่างมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับผมแต่ว่านะครับผมพอ real world test จริงๆแล้วนะครับผมเรื่องแรมเอยที่แรงกว่านะครับผมแรมที่มีความจุเยอะกว่านะครับผมเรื่อง ซี พี ยู นะครับผมที่มีพัดลมช่วยนะครับผมมากขึ้นอีกตัวหนึ่งอะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็ความที่เป็น ซี พี ยู generation ใหม่นะครับผมมันส่งผลให้มันประหยัดไฟมากขึ้นนะครับผมทำงานได้แรงขึ้นนะครับก็เรียกได้ว่านะครับมันคุ้มค่ามากๆเลยกับการเปลี่ยนแปลงอันนี้นะครับผมถ้าเกิดคุณซื้อมาทำงานกราฟิกนะครับผมรวมถึงนะครับหลายๆครั้งแล้วเนี่ยคนที่ทำงาน Photoshop นะครับคุณสามารถเข้าไปใน setting ได้นะครับเพื่อที่จะปรับให้มันแบบเออสามารถใช้กราฟิกให้มันช่วยในการทำงานของคุณได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการใส่เอฟเฟกต์นะครับการใส่ฟิลเตอร์นะครับผมการใส่ LUT อะไรต่างๆเข้าไปนะครับผมการใส่แบบว่าการแตกกระจายนะครับผมการใส่ liquid นู่นนี่นั่นเข้าไปนะครับผมการใส่ผิวเนียนเบลอนู่นนี่นั่นเนี่ยอะไรพวกนี้นะครับผมอะไรที่มันละเอียดอ่อนพวกนี้นะครับมันสามารถใช้กราฟิกในการช่วยได้นะครับผมซึ่งก็จะเห็นผลต่างเหมือนกันนะครับถ้าเกิดคุณทำงานหนักๆนะครับผมโอ้ประมาณว่าโอ้โหคุณเกลี่ยคุณตีเส้นคุณโอ้โหอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายนะครับผมคุณยิ่งจะเห็นผลต่างนะครับระหว่างสองรุ่นนี้ครับยิ่งถ้าเกิดเป็นช่างภาพนะครับผม task กลางๆนะครับผมไปถ่ายรูปมาแล้วก็แต่งรูปใน Lightroom อย่างเงี้ยนะครับผม ถ้าเกิดว่าคุณใช้กล้องแบบประมาณ ยี่สิบ เมกะพิกเซลนะครับผม ยี่สิบสี่ เมกะพิกเซลอะไรเงี้ยหรือ สามสิบ ก็เองก็ตามนะครับผมมันก็ไม่ได้เห็นผลต่างอะไรขนาดนั้นนะครับผมระหว่างรุ่นท็อปกับรุ่นธรรมดานะครับคราวนี้ถ้าเกิดคุณเล่นกับไฟล์ที่มันใหญ่มากๆนะครับผมไฟล์หนึ่งประมาณร้อยกว่าเมกอะไรประมาณนี้นะครับผม หกสิบเอ็ด เมกะพิกเซลนะครับผม ร้อย เมกะพิกเซลอะไรเงี้ยความใหญ่ของไฟล์ของรูป RAW คุณเนี่ยมันเยอะมากๆเลยนะครับคุณต้องการที่จะ save เวลามากที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้เนี่ยและรวมถึงนะครับคุณอาจจะแบบอัปเกรดไปทำวิดีโอในอนาคตก็ได้อะไรพวกนี้นะครับผมไปรุ่นท็อปเลยนะครับผมมันใช้งานได้ยาวจริงนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างจะคุ้มกว่านะครับคือถ้าเกิดว่าคุณทำงาน casual casual เนี่ยยังไงรุ่น base ก็โอเคนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณไม่มีเงินถึงรุ่นท็อปจริงๆนะครับผมก็ต้องบอกว่านะครับคุณซื้อรุ่น base ได้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าผมบอกได้ว่านะครับผมคุณอย่าพยายามเอารุ่น base เนี่ยอัปเกรดอัปเกรดไปเรื่อยๆให้มันใกล้เคียงกับรุ่นท็อปนะครับผมส่วนตัวแล้วผมมองว่าไม่คุ้มเลยนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าคุณเห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์แชร์และ subscribe ด้วยนะครับที่เพจ KhuiPhai ไงจะใครล่ะนะครับหรือใน YouTube Channel นะครับ เค พี ขีด เค เอช ยู ไอ พี เอช ไอ เค พี KhuiPhai นะครับผมใครมีคำถามอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมเตรียมตอบตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมไปก่อนแล้วนะครับขอให้ทุกท่านเลือกโน้ตบุ๊กกันอย่างมีความสุขแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ